สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับสาวอุ๋ยอีกแล้วค่ะ ในช่องบ่าวนิพนธ์กับสาวอุ๋ยค่ะพี่น้อง เฮาย้ายแปลงมาแปลงที่3แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าแปลงนี้บ่แม่นของเฮาค่ะ แปลงนี้เฮามาเฮ็ดรับจ้างเพิ่นค่ะพี่น้อง เฮามาคั่วให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ่หลายหรอกค่ะแปลงนี้นั่น บ่พอไร่ดอกค่ะ แต่ว่าอ้อยเพิ่นงามอยู่ค่ะ เป็นอ้อยตอค่ะพี่น้อง อ้อยตอ2ค่ะ เป็นอ้อยขอนแก่นค่ะ เฮาคั่วอยู่ที่900เด้อค่ะ ต่อตันสำหรับอ้อยตอค่ะ อ้อยตุลานี่เฮาคั่วอยู่ตันละ1,000ค่ะพี่น้อง มือคีบของเฮากะบ่าวนิพนธ์คือเก่าค่ะ ลูกน้องเพิ่นก็2คนค่ะ จัดเทิงรถ บรรยากาศมื้อนี้ก็เย็นสบายอยู่ค่ะ เป็นมืดๆครึ้มๆค่ะพี่น้อง เป็นคือฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ ค่ะ มาเบิ่งฝีมือการยำอ้อยของสาวอุ๋ยค่ะ เป็นจั่งใดน้อค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็สาวอุ๋ยมีกล้ามเบิ่งโลดค่ะ เบิ่งมีดกับสาวอุ๋ยโลดค่ะ คันว่าสันใหญ่นี่มันก็สิเบิ่งคือเจ้าของโพดพอค่ะพี่น้อง ต้องว่ากล้ามค่ะ เป็นหยังเราจั่งได้ฝักได้สับค่ะพี่น้อง สับอันที่มันคดนะคะ มันคด แล้วก็ลำที่มันขวางนะคะพี่น้อง สับให้มันไปทางเดียวกัน ลายเดียวกันค่ะ มันจั่งสิเฮ็ดให้เราใส่อ้อยได้หลายค่ะพี่น้อง ได้หลายตันนะคะ คือคันเราบ่สับที่ไอ้ลำที่มันขวางนะคะ มันก็จะทับถมกันไปเรื่อยๆ มันก็จะบ่แจบนะคะพี่น้อง มันก็จะบ่ได้หลายตันค่ะ บ่ว่าน้อยว่าหลายสาวอุ๋ยก็เฮ็ดเบิดค่ะพี่น้อง ก็ครัวเบิดค่ะ สาวอุ๋ยเสียบหยังคะนั่น เขาเอิ้นเป๊กค่ะ เสียบเป๊กข้างค่ะ เป๊กดากนะคะ เวลาเราจัดอ้อยมันจะยื่นดากออกไปนะคะ เสียบกันไว้ค่ะ บ่ให้อ้อยตกลงไปค่ะ อ้อยตัวนี้มันเป็นอ้อยขอนแก่นค่ะ เฮ็ดง่ายอยู่ค่ะพี่น้อง สาวอุ๋ยว่า มันบ่คดปานใดค่ะพี่น้อง อ้อยขอนแก่นค่ะ ดินมันก็อยากจืดอยากจางไปแหน่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็บ่อยากงามปานใดค่ะ อยู่ทางสาวอุ๋ยนี่ค่ะ คันเจออ้อยล้มก็คักคือกันเดะค่ะ แปลงใดที่มันมีโพนมีอันนั้นมันก็จะล้มค่ะ ที่ผ่านมาน่ะค่ะ แปลงที่สาวอุ๋ยถ่ายให้เบิ่งน่ะค่ะ แปลงที่สองของเราน่ะค่ะ มันก็อยากล้มอยู่ค่ะ โอ๊ย พนักงานขึ้นฟันว่าซั้นค่ะพี่น้อง มันล้มมันคดน่ะค่ะ เพิ่นจ้างจั่งใดกันน้อค่ะ ขึ้นนี่ค่ะ ตันละ 40 บาทค่ะพี่น้อง เที่ยวหนึ่งเพิ่นก็สิได้ประมาณ 300 ค่ะ คนละ 300 300 กว่านี่ล่ะ บ่หลุด 300 ค่ะ ขึ้นบ่โดนค่ะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าคีบของสาวอุ๋ยมันเป็นคีบรุ่นกลางค่ะ มันก็สิคีบบ่ได้หลายปานใดค่ะ คันคีบรุ่นใหญ่นี่ก็สิประมาณ 2 ชั่วโมงเพิ่นก็ขึ้นเต็ม